คำเตือนคลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใ,นใดๆทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีเอฟซมิตรรักี่ีคกรพรักทุกท่านครับผมครับผมวันนี้นะครับก็จะพาเอฟซพี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับหล่าพัฒนานะครับผมประจํานะครับวันจันทร์นะครับที่17นะครับพฤศจิกายนนะครับพศ2568นะครับกับเลขทูบบรมีปูดทวด ก็ได้มีเอฟซีพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปอยากชมแนวทางเลขทูบบารมีปูทวดนะครับหลังจากมีความโชคดีนะครับกับเรียบทุกป,ปูอยู่หลายงวดนะครับแอดมินก็จะมาจุดนะครับขอโชคนะครับให้เอฟซีพี่น้องได้ลุน้นได้ชมไปพร้อมกันนะครับผมก็รอลุน้นรอชมไปพร้อมกันครับผม นะครับก่อนอื่นนะครับตอวนึงก็จะขออ่นคาถานะครับผมก็จะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยนะค,ครับเป็นคาถาพระคดานะครับสําหรับเอฟซี Z พี่น้องสนใจคาถาขอโชคคาถาขอหวยคาถาพระคดานะครับก็จุดไว้แคบไว้นะครับเผื่อมีเลขทูบนะครับอยากจะจุดเสียงโชคนะครับในวันพระยิ่งจะดีนะครับก่อนอื่นนะครับก็มีน้โม3สามจบนะครับ นะโมตัสสะพระครวตูระตูสมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะพระครวตูระตูสมมาสมพุทธสะนะโมตัสสะพระครวตูระตูสมมาสมพุทธสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสัง จักวติยะสังมหาจักวติยะสังพุทธยะสังปฏิเกพุทธยะสังอรหันตยะสังสัพพสิทธิวิชาจจรณญยะสังสัพพโลกาจริยายะนสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสจวเจนะมมะชุวติหุนตุไมหังนโมพุทธสระนโมธรรมสะนโมธรรมคัตถะเฉยญาตีทางหูลุงดูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขทูบนะครับบารามีนะครับปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วแอดมินก็จะขออดท้ายเสียง f อพี่น้องได้ลุ้นเลียกทูบไปด้วยกันนะครับรอลุนน้นรอชมไปพร้อมกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสําหรับเลขทูบนะครับบารมีปูทวดนะครับก็ขอบุญบารมีปูทวดจริงจิตจิตมจจริงขอจงบุญบรารมีเลขทูบที่จุดออกมาในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทาง,งหวยลาวพัฒนาให้เอฟซีพี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขทูบบารมีปู่ทวดทุกท่านทุกคนรดเเทนสาธุครับผมเลขทูบบารมีก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเอฟซีพี่น้องเห็นเป็นแต่ก็คมอมเมนต์บอก,กบเพื่อนๆได้นะครับคมอมเมนต์อาจแตกต่างกันออกไป สำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับสามารถเข้าไปรับชมได้นะครับผมเห็นตรงกันผมมีโชคด้วยกันสำหรับวันนี้เอดเข,ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ